สวัสดีครับผมวินดีแม็กเต็มแม็กทุกคันคลิปนี้ก็ จะพาพ่อพี่น้องนะครับ มาดูรถสุดสวยรถคลาสสิก สาวก Nissan ต้องชอบแน่ๆครับคันนี้เป็นรถตู้ แน่นอนละครับรถตู้เก่าๆขนาดนี้ ก็คงต้อง หนีไม่พ้นละครับ รถมือเดียวป้ายแดงอย่างเช่นเคย เป็น Nissan Urvan ปี 2536 ก็รวมเกือบ 30 ปีมาแล้วนะครับคันนี้เป็นเจ้าของมือเดียวเป็นตระกูลดัง ในย่านฝั่งธนบุรี ที่ครอบครองนะครับ มาอย่างยาวนานเลยทีเดียว ครับตัวนี้ก็เป็น Nissan นะครับเครื่องเบนซิน 2,000 ซีซี นะครับ Nissan Urvan สภาพตัวรถนั้นสมบูรณ์มากครับ กระจังหน้าเป็นพลาสติกแล้วก็มีโลโก้ Nissan พร้อมโครเมียม ครับขอป้ายทะเบียนสวย 9 ชกช 3324 กรุงเทพมหานคร ต่อภาษีเรียบร้อยนะครับ 19 กุมภาพันธ์ 62 จุดเด่นของรถคันนี้ก็แน่นอนครับ พ่อแม่พี่น้องท่านใดที่ชื่นชอบรถตู้ ต้องการเอาไปบรรทุกคนหรือบรรทุกขนของ ต้องคันนี้เลยครับ ราคาย่อมเยา ครับราคาย่อมเยาแน่นอนไม่ถึงแสนแน่นอนครับสำหรับรถคันนี้ แต่ผมอยากให้ดูถึงพื้นฐานรถคันนี้นั้นสวยงามมากครับ ภายในคอนโซลภายในเบาะนี้สวยงามมากเดี๋ยวจะพาไปดูกันเลยนะครับ นี่ครับ แผงข้างประตูนี่เป็นพลาสติกแต่ก็สวยงามมากครับ ความเดิมนะครับความเก่า นั้นเจ้าของนั้นดูแลดีมากครับไม่มีอุบัติเหตุหนักแน่นอนดูตะคงตะเข็บนะครับ รอยซองรอยซีลนี่ยังเหลืออยู่เลยครับ นี่ครับมือเปิดด้านใน ตัวนี้เป็นกระจกมือหมุนนะครับ แต่ก็ใช้งานได้ง่ายครับ ดูเบาะนั่งนะครับ เบาะนั่งเป็นไวนิลรุ่นเก่าแต่ก็คลาสสิกแล้วก็สวยงาม ไม่มีขาดเลยครับ ดูความเดิมของเบาะ ร่องรอยการใช้งานได้น้อยมากครับเนื่องจากเป็นรถคนรวยก็อย่างว่าแหละครับ นี่ครับคอนโซลนี่ สวยงามมากอย่างที่ผมบอกไปนะ มันเก่าก็จริงครับแต่มันยังใหม่ นาฬิกายังใช้งานได้เลย เครื่องเสียงไอว่า นี่ครับแอร์รุ่นเก่าจะเป็นแบบนี้นะครับแอร์ก็เย็นสบายรถคันนี้ครับแอร์เย็นมากผมขับมาจากกรุงเทพแอร์เย็นมากและพวงมาลัยนะครับ พวงมาลัยก็คลาสสิกครับเป็นวงกลมขนาดใหญ่ มีแตรอยู่2ฝั่งซ้ายขวา เบรกมืออยู่ตรงกลางและที่คลาสสิกไปกว่านั้นนะครับ รุ่นนี้ มีเพียงแค่4เกียร์เท่านั้นนะครับ เป็นเกียร์ธรรมดา4 speed นี่ครับสุดยอดมากเลย ผมขับดูแล้วก็ใช้ได้ครับความแรง ก็จะไปดูด้านหลังต่อนะครับ นี่ครับข้างในสมบูรณ์มากครับสวยงามมาก พร้อมกับ ราวหลังคาวางของวางกระเป๋าเพื่อเดินทางนะครับเป็นโครงเหล็กก็รับน้ำหนักได้เยอะนะครับ ครับด้านหลัง นั้นเบาะก็ยังใหม่ครับ เบาะนั่งยังใหม่ ดูนะครับความสมบูรณ์ของเบาะ นะครับ ที่นั่งตอนกลางนั่งได้2คนนะครับแล้วก็ตอนหลัง นั่งได้3คน เบาะนั้นใหม่มากเลยครับ เจ้าของนั้นดูแลดีจริงๆเนี่ย นี่ก็เป็นพวกเครื่องปรับอากาศพวกไฟที่อยู่บนเพดาน ถึงจะเป็นรถ20 กว่าปี แต่ประโยชน์ในการใช้งานนั้นก็ไม่เป็นรองรถสมัยนี้ มีเครื่องเสียงด้วยนะครับ นะครับจอด้านหลัง ดูนะครับดูการ ตกแต่งแล้วก็การใช้งานนั้นใช้งานน้อยงานน้อยมากนะครับ สภาพนั้นยังดูสวยอยู่เลย โอเคนะครับก็ให้ กันดูไปแล้วนะครับไปดูด้านหลังดูนะครับก็จะเป็นอย่างไร ครับด้านหลังก็มีสติ๊กเกอร์ Nissan Urvan นะครับ ไฟท้าย ก็ใช้งานได้ปกติครับ มีไฟ เลี้ยวไฟถอยไฟเบรกแล้วก็ไฟตะเกียบ ครับ ไฟเลี้ยวนั้นสมบูรณ์ครับยังไม่แตกทั้งซ้ายและขวา โอเคผมก็จะพาไปดูด้านท้ายนะครับ นี่เลยครับ ทางท้ายนะครับดูตะเข็บนะครับ ไม่มีการทำสีตั้งแต่ออกไม่มีการชนเลย นะครับจุด นะครับตะเข็บรอยซีล นะครับไม่มีรอยขันเลย ครับน็อตหัวนงหัวน็อตเหมือนเดิมครับ รถมือสองถ้าสภาพแบบนี้นั่นคือ1 ใน 100แล้วครับ ท่านได้รถดีแน่นอนถ้าสภาพไม่มีการชนไม่มีการแกะแบบนี้นะครับทั้งซ้ายและขวา นี่ดูดิครับ ไม่มีการแกะเลย รอยทรงรอยซีลเหมือนเดิมหมด ครับข้างหลังก็ สวยงามมากเลยทีเดียวครับ ก็จะพาไปดูด้านข้างนะครับ โอเคครับก็มีตำหนิ ตรง เสาหลัง จะเป็นรอยครูดนะครับ มีตำหนิเล็กน้อย ถึงจะเก่าแต่ก็ย่อมมีบาดแผลครับเป็นเรื่องธรรมดา ตำหนินั้นจะมีอยู่2จุดนะครับ จุดหนึ่งคือเสาหลังขวาแล้วก็อีกจุดหนึ่งก็จะเป็น ตรงประตูเปิดนะฮะ มีรอยถูกครูดอยู่ ประตูเปิดด้านซ้าย นี่ครับจะชัดเลย แต่ก็ไม่น่าเกลียดครับเล็กน้อย ถือว่าโดยรวมแล้วรถมีความเดิม เกือบ 100% เลย ตัวรถ ด้านขวา จะชัดนะครับ ด้านหลัง แล้วก็ตัวรถ ด้านซ้าย ไปชัดๆเลย จะได้เห็น รอบคัน ครับก็ไปดูที่ ฝั่งคนขับ รถเป็นกุญแจมีกุญแจล็อกฝั่งคนขับด้วยนะครับ มือเปิดเป็นพลาสติกนะครับ ฝั่งคนขับ ก็มือเปิดในนะครับอันนี้ก็เป็นกระจก เป็นเหมือนกระจกเลยกระจกรีโมท ก็ใช้งานได้ดีครับ สภาพแผงข้างประตูนี่ใหม่กริบเลย อันนี้เป็นเซ็นทรัลล็อกนะครับ จะล็อกสองฝั่งนะครับ โอเคทีนี้ก็มาดูที่ ไมล์นะครับว่าใช้กันมาเท่าไหร่ละ มีมือจับขึ้นด้วยนะครับมีม่านบังแดดด้านคนขับ นะครับมีกระจก มองหลัง มีม่านบังแดดด้านผู้โดยสารแล้วก็มือจับ นะครับ เพดานบุด้วยไวนิลค่อนข้างสวยงามเลยทีเดียว นี่ครับสีเกียร์ที่ผมพูดไป และนี่ครับไมล์นะครับเรือนไมล์โอ้โหสุดยอดมากเลยครับ วิ่งมา 135,572 กิโลเมตรโอ้โห รถเกือบ30 ปี วิ่ง ปีหนึ่งก็คงประมาณ 5,000 กิโลใช้งานน้อยมากครับ ด้านขวามือผมสุดก็จะเป็น เกจวัด ระดับน้ำมันเชื้อเพลิงและก็เกจวัดความร้อน ตรงกลางก็เป็นมาตรวัดความเร็ว0ถึง160นี่ครับ มีสัญลักษณ์เบรกมือเนื่องจากผมติดเบรกมือนะครับนี่ครับโลโก้ Nissan สุดคลาสสิกมากครับ พวงมาลัยเป็นยูริเทน กับวงกลมยูริเทนขนาดใหญ่ แล้วก็จะมีแตรฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวา ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มปรับอากาศนะครับ นี่ครับสวยงามจริงๆครับถึงจะเดิมแต่ก็เก่า เก่าแต่เก๋าฮะ สุดยอดจริงๆ ขอท่านใดที่สนใจรถคันนี้นะครับก็ลองติดตาม ใน YouTube ของ WinDMAX เต็มแม็กทุกคันนะครับเดี๋ยวจะแจ้งราคาอีกทีหนึ่งนะครับซึ่งจากตอนนี้ ยังไม่ ได้ คำนวณราคาขายนะครับก็จะให้ดูเฉพาะสภาพตัวรถไปก่อนท่านใดสนใจก็กดติดตาม นะครับหรือติดต่อเบอร์ 0852307997 สำหรับคลิปนี้ ก็ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ